เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Saint seiya ex ตาชิมิเชตาวันนี้ช็อกโลกอีกแล้วนะ เอาตู้มอนมาขายอีกแล้ว โอ้โห เพราะฉะนั้นตอนนี้เราบอกได้เลยว่าไม่สามารถเอาของเซฟนอกมาวัดเอามาเกณฑ์อะไรได้แล้วนะ ตอนนี้มันคือเซฟไทยแล้วนะครับ ถ้าเขาจะเอาอะไรมาขายก็ทำอะไรไม่ได้ครับ มีแค่อย่างเดียวคือกำตั๋วไว้เยอะๆ แล้วก็หวังว่าคานอนเขาจะเอาตั๋ว เปิดตั๋วม่วงได้นะ อันนี้หมีไม่รู้นะ แต่เซฟนอกเป็นอย่างนั้นนะครับ เซฟนี้เขาอาจจะเอาตั๋วพิเศษเป็นตั๋วของคานอนโดยตรงหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ ไม่มีใครบอกอะไรได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนกิจกรรมแล้วเดี๋ยวจะพูดถึงตู้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ บุกพลังของเจมินี่ โอ้โห อันนี้บอกเลยนะ ตู้ของสายเติม ใครที่คิดจะเล่นซากะหัวฟ้า คุณต้องมีงบอย่างน้อย 30,000 ไม่งั้นไม่7ดาวแน่นอนนะครับ แล้วก็มาเก็บเหรียญเจมินี่ซากะ ใครอยากจะอัพดาวก็สามารถจัดไปได้นะครับ อันนี้คือมันอัพดาวแดงนะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่เศษธรรมดานี่อัพดาวแดงนะครับ ไหนๆก็พูดถึงดาวแดงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดถึงเจมินี่ ซากะขาว พอดีมีคนในบอร์ดทำ ขออนุญาตขึ้นให้ดูเลยแล้วกัน อ๋อข้าจะปกครองโลกใบนี้เอง ซากะหัวขาวนะครับ เห็นป่ะ ถ้าเกิดเราปลดเสร็จมันจะ skill จะได้มาอันหนึ่งครับ แต่ว่าเท่าที่หมีฟังเขามาเขาบอกว่าไม่ค่อยคุ้มเลยนะ ก็ถ้าใครคิดจะทำก็ทำ แต่คืออย่างที่หมีบอกคือ <coughs> ไอคอนเทนต์แบบตัว limited ที่เป็นตัวแดงมันคือของสายเติมนะครับ สายฟรีก็ลืมไปได้เลย สายฟรีถ้าเกิดจะโฟกัสจริงๆพวกนี้นะครับโกเซนที่พวกคุณเข้าถึงได้ ก็อันนี้แนะนำนะ สายฟรีให้ไปรอทำดาวแดงไอโอเลียครับ
裏切り者は
บอกได้แค่นี้แหละ
絶対に許されないのだ。
คือเซฟนอกมันมีกิจกรรมนะ เอาเศษอะไอโอเลีย1เหรียญนะเอาไปแลกกับของ ถ้าเป็นเซฟนอกแต่ว่าเซฟเนี้ยหมีไม่รู้ครับ เขาอาจจะเอาเป็น เศษไอเหรียญแดงไอโอเลียมาขาย 5,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยเปล่าอันนี้หมีก็ไม่รู้นะ แต่ไม่น่าจะขนาดนั้นนี่มันตัวธรรมดาไงใช่ปะล่ะ เพราะนั้นแล้วสายฟรีสายเติมน้อยก็ไม่ต้องไปโฟกัสการทำดาวแดงกับตัว limited หรอกให้โฟกัสตัวธรรมดาเนี่ยนะครับที่เราเข้าถึงได้ดีกว่า ก็จบเรียบร้อยสำหรับการทำดาวแดงนะครับ เจ็บแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะคุณต้องเติมแพ็ค3,700เราต้องปลดให้ครบ แล้วต้องทำตัวละครตัวนั้นให้7ดาวโอ้โห แค่7ดาวยังยากเลยใช่ไหมจะไปดาวแดงกันแล้ว อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปตู้ใหม่เลยแล้วกันนะครับเสื้อ ตู้ใหม่นี่มีในส่วนสกิงเกอร์รีควียมนะครับผม และตอนนี้ก็มีตู้ rerun มาขายก็เหมือนซากะถ้าที่หมีคิดนะเขาคงจะเอาตู้ rerun มาขายวนๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็เอาตัวใหม่อัปเดตเข้ามาเพราะนั้นถ้าเกิดสมมติเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอันเราพูดถึงคนงบน้อยนะให้ทุ่มที่เซย่าโอดินตัวเดียวตัวอื่นไม่ต้องไปแล้ว หรือว่าถ้าเกิดใครที่เปิดฮิลด้าไปรอบนึงแล้วเดี๋ยวเชื่อหมีป่ะหมดตู้นี้ไปอาจจะเอาฮิลด้าวนมาขายถ้าตาม step เขาอะอันนี้เพื่อนๆต้องเลือกเอานะระหว่าง ทำตัวนึงให้7ดาวก่อนไม่ต้องไปทำ2ตัวให้มัน7ดาวถ้าเกิดคนที่งบน้อยมันทำไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนงบเยอะก็ป่านนี้เขาน่าจะ7ดาวหมดแล้วอันนี้เราพูดถึงคนงบน้อยไงงบน้อยให้เลือกเซย่าโอดินทำไมใช่ไหมเซย่าโอดินติดอยู่ที่0.000อยู่ตำแหน่งข้างบนเลยครับตอนนี้ก็ยังติดอยู่อย่างนั้นนะในเซฟนอกก็ยังไม่มีตกคืออันนี้ใครจะเถียงมีอีกไหมเนี่ยเซย่าโอดินไม่เก่งอ่ะโหมาวันแรกๆแม่งบอกมีคนบอกไม่เก่งใช่ปะตอนนี้น่าจะเกิดคนที่เล่น King Cat หรือว่า Top PVP น่าจะเจอกันเข้าใจแล้วแหละใช่ปะ อาจจะแบบได้ยินติดหูเลยโอดิน plus โอดิน plus โหมีได้ยินจนหลอนเลยคำนี้แล้วหมีบอกเลยว่าเซย่าโอดิน7ดาวเนี่ยมีโอกาสพลิกเกมโคตรคือหมีเคยโดนมาแล้ว1-5ครับแบบหมูมั่นใจว่าชนะปรากฏว่าไม่ได้เป็น knockback เซย่ามันล้มทีนี้เซย่ามันฟาดพับพับพับแล้วมันฟาดทีเลือดเต็มฟาดทีเลือดเต็ม ทีนี้1-5ตายเรียบ อันนี้มีเคยอยู่ครั้งหนึ่งนะที่แบบประมาทโคตรๆอ่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับในตัวละครณตอนนี้ระหว่างเซย่าโอดินกับฮิลดาเซย่าโอดินยังไงก็ top tier ถ้าเกิดใครคิดจะเลือกทำระหว่าง3ตัวนี้นะไอ้2ตัวนี้ tier แค่กลางๆนะครับไม่ได้อยู่สูงเลยนะถ้าเกิดจะทำเจ้าเฟนริวกับ แม็กเลสไอ้เฟนริวกับแม็กเลสเนี่ยหมีบอกเลยมันคือตู้ดักครับมันคือตัวละครมาดักเพชรเอาบอกได้แค่นี้เลย ถ้างบน้อยให้จัดเซย่าโอดินอย่างคนคราวที่แล้วอาจจะเปิดได้3 4 5 ดาวใช่ป่ะมาเวนี้จัดเลยครับเอาเซย่าโอดิน7ดาวไปเลย แต่อนาคตดูจากการตลาดเขาน่าจะเอาวนมาขายอีกแหละแต่ว่าตอนนี้เราเอาไปเลยก็เก่งเลยถูกไหมครับอันนี้เป็นการแค่คำแนะนำเฉยๆนะแต่อย่างบางคนเซย่าโอดินอาจจะไม่มีอาจจะเปิด น้องฮิลด้า4 5 ดาวก็เอาน้องฮิลด้าอีกรอบหนึ่งซ้ำไปเลยมีคิดว่าอย่างที่บอกมีคิดว่าเดี๋ยวตู้การเนี่ยตู้เลือกอะคราวหน้าก็ต้องเป็นฮิลด้าอยู่แล้วเดี๋ยวลองดูได้เลยเขามาขายแน่นอนนะครับ อันนี้สรุปนะสายฟรีสายเติมน้อยเน้นเซย่าโอดินเอา7ดาวตัวหนึ่งก่อน ไม่แนะนำให้ไปเปิดหลายๆตัวนะเพราะมันจะไม่สำเร็จสักตัวหนึ่งถ้าเป็นคนงบน้อยถ้าเกิดเป็นหมีอะหมีเอาอย่างเงี้ยแหละเซย่าโอดินเนี่ยเพราะหมีเปิด3ดาวอยากจริงๆอยากจะ6 7ดาวอยู่แต่กำลังคิดอยู่ว่าจะเติมดีหรือเปล่า อ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆจะเติมทำไงครับตอนนี้เซย่าโอดีเป็นในส่วนตัวฟ้าอ้าวเราใช้เป็นฟ้าตัวอ้าวอย่างนี้ก็จัดไปดิโอ้โหแต่เพชรไม่พอว่ะ โอ้ยมีโอกาส6ดาวแล้วเนี่ยเอาเรื่อง5ดาวก่อนไหม เปิดเลยครับแบบไม่ต้องคิดเลย นี่มันคือตัวเก่งแบบฝุดๆแล้วแล้วมาวนมาขาย2รอบนี้ได้เปิดก็ไม่รู้ว่าไงแล้วโอดินพลัสต้องลองด้วยนะเซย่าโอดินจะมาครับเพื่อนๆเพื่อนๆเวลาเปิดลองแบบนี้นะโอดินพลัสกูได้ยินจนหลอนเลย PVP อ่ะ อีกทีหนึ่งนะโอดินพลัส เพื่อนๆบอกกูหลอนแล้วนะ โอ้โหเรียบร้อยครับโอดินพาร์ทเซย่าโอดินบอกมึงไปเล่นไกลๆเลยวะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ปะไม่ได้เลยอันนี้จบกัน ต่อรองไม่ได้เลยไม่ลองละ โอ้โหโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดนี่เองเรียบร้อยครับสงสัยหมีต้องไปการันตีแน่นอนเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับทุกอย่างมีทางเลือกถ้าใครที่ดองตั๋วซากะไว้ก็อันนี้ครับทำสัญญากับเคียวโกได้เลยครับ เคียวโกบอกมึงจะมาทำสัญญากูทำไมใช่ปะ นี่มันมีขายกล่องด้วยครับตอนนี้ นี่อย่าลืมซื้อทุกวันนะครับนี่เปิด เฮ้ยแต่ว่ามันเป็นตั๋วม่วงนี่หว่า อันนี้หมีแนะนำนะตั๋วม่วงให้ดองไว้ไม่ต้องไปเปิดครับไม่นี่หมีไม่แนะนำให้เปิดนะแต่ว่าแล้วแต่ชอบเลยถ้าชอบก็เปิดตั๋วม่วงตอนนี้ดองไว้เปิดคานอนแล้วก็ภาวนาให้เขาไม่เปลี่ยนส่วนโพไซดอนมันไม่ใช่ตั๋วม่วงแล้วมันเป็น ตั๋วมันเป็นตั๋วชมพูครับแต่ว่าเซฟไทยหมีไม่รู้นะ เขาอาจจะอยากเป็นตั๋วม่วงก็ได้บ้างอะไรอย่างนี้หรือว่าอยากจะขายหรือเปล่าหรือว่าไม่ทราบครับ เซย่าโอดินเลยคือคำตอบครับในบรรดาตัวเลือกตรงนี้เก่งสุดๆแล้ว เอาไปใช้ยันจบเกมได้เลยครับเดี๋ยวนะไอกิจกรรมแรกเคียวโกอยู่ไหนวะเนี่ย หลอนไปหมดแล้วเนี่ยเปิดเซย่าทีเดียวหลอนเลยกู ไปไม่ถูกเลย นะครับราคาเคียวโกเราสามารถที่จะอะไรครับนี่ตัวของพี่บุรุษซากะผู้นี้เองนะครับเผื่อใครที่ไม่ได้เปิดหมีก็ไม่ได้เปิดไม่มีตัวน้อยยังวะนี่เราสามารถทำกิจกรรมครับเอาปะการังใต้สมุทรสุดยอดเอามาแลก ผสมกับเป็นตั๋วซากะ ตั๋วดำ มาเป็น เซย่าโอดีนได้นะครับก็ตอนนี้ก็ยังมีโอกาสที่เราจะสามารถเปิดได้เยอะอยู่ถูกไหม สมมุติตรงนี้ใครดองไว้20ใบก็20ใบแล้วใช่ป่ะ แล้วไงต่อครับเราก็มาเปิดตรงนี้ต่อครับอีกมันให้เราซื้อเท่าไหร่นะ25ครั้งว้าวนี่45ครั้งแล้วนะเนี่ย แล้วก็อะไรต่อครับ มาซื้อตรงไหนนะ <laughs> หลายเกมก็มึนๆนะบางที มันซื้อได้ไหนวะเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับขออภัยนิดนึงนะ กำลังหลอนอยู่ <laughs> อ๋อต้องมากดตรงนี้นี่ครับเอ้ยแต่อันนี้มันตั๋วม่วงมันนี่หว่าขออภัยไม่ได้นะแต่ยังไงตั๋วม่วงเพื่อนก็ต้องซื้อดองไว้อยู่ดีครับเพราะว่าเราต้องรอไปเปิดคานอนนะส่วนอีก2ตัวใหม่หมีก็พูดย้ำเหมือนเดิมว่าไม่ควรเปิดครับอ่ะสรุปตู้เซย่าโอดีนควรเปิดนะถ้าใครที่ยังไม่7ดาวอ่ะสมมติเพื่อนๆ4-5ดาวจัดไปเลยครับให้7ดาวไปเลยตัวนี้ไม่ผิดหวังแต่อย่างใดใครเล่นมาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเก่งกว่าไอโอเลียนะครับคือมันแบบคือง่ายๆนะถ้าเกิดสมมุตินะไม่เอาตัว CC ไปจับให้มันล้มยาวๆอย่างเงี้ยมันลุกขึ้นมาโอดีนพัดเมื่อไหร่นี่ยุ่งเหยิงเลยนะเลือดเต็มล้มหมด เสร็จแล้วมันฟาดแล้วมันฟาดแรงมากนะตอน7ดาวอ่ะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสรุปสำหรับ Saint seiya นะครับผมก็เชียร์เซย่าโอดีนควร7ดาวถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆอยากเติมก็สามารถจัดได้สายฟรีก็แล้วแต่จิตอาสาเลยใครดองตั๋วดำไปเยอะก็แลกไปได้20ใบแล้วก็ซื้อ25ก็เป็น45ใบ45ใบจะได้สักกี่ตัววะ ตัว2สุดท้ายก็ต้องเติมอยู่ดีอะไม่รอดนะครับเท่าที่ดูไงก็ไม่รอดอะยังไงก็ต้องเติม แล้วเติมตอนนี้ต้องเป็นตั๋วม่วงด้วยนะครับโอ้โหตั๋วม่วงไม่ unlimit นี่ไง ซื้อตั๋วม่วง200ครับเนี่ยราคาลดเห็นไหมได้40ตั๋วตรงนี้น่าจะได้สัก 2-3 ตัว ก็มาแล้วแหละเผื่อใครจะจัดเซย่าโอดีนก็สามารถจะได้ถามว่าอนาคตมี rerun ขายไหมหมีว่าการตลาดเขายังไงก็ต้องมีคนวนมาขายอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าอาจจะหายไปนานอีกรอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปรอลุ้นคานอนเอาอะว่าคานอนมันจะเป็นตั๋วม่วงหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Saint seiya ex กับโอดีนแล้วนะตะเกียก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้นะครับ สำหรับสายฟรีสายเติมน้อยถ้าเกิดสมมติท่านไม่อยากเปลืองเติมตังค์เยอะก็สามารถเล่นทีมแบบนี้ได้นะครับก็ทำ7ดาวทั้งปาร์ตี้ได้ก็ถือว่าเก่งระดับหนึ่งแต่สู้พวกตัว limited ไม่ได้แต่ก็คือเก่งครับก็บางคนอาจจะต้องคิดไงเฮ้ยผมต้องเล่นตัว limited ไม่งั้นเล่นไม่ได้ใช่ไหมไม่จริงครับเล่นตัวแบบนี้ก็ผ่านด่านได้ PVP ก็ติด top อยู่ก็เล่นได้แน่นอนนะอันนี้มี confirm เลย อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันนะครับ